ล่าสุดข่าวลือว่าท้อง 5 เดือนพี่น้อง ผู้ชายบ่นแล้วว่าแพมเพิสเหม็นขี้มาก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ว่าทำไมต้องบ่นออกสื่อ ถ้าท้องเป็นเช่นนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดี ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ๋ย หลายเพจค่ะพี่น้อง ได้เอามาลงค่ะ ว่าทางแพรวพราวท้องได้ 5 เดือนแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง รวมไปถึงค่ะพี่น้อง หลายๆ เพจก็บอกว่าผู้ชายบ่นแล้วแพมเพิสเหม็นขี้มาก เพิ่งเอาไปทิ้ง ทำไมต้องบ่นออกสื่อสาธารณะค่ะพี่น้อง หลังจากนะคะเนาะ เว้าออกมาแบบนี้แล้ว หลายเพจก็โพสต์ ชาวเน็ตเห็นแล้วต่างมาคอมเมนต์ค่ะ ว่าคิดดีแน่นะ ว่าจะเอาคนนี้มาทำพ่อพันธุ์ อย่างมากก็แค่สูบ เห็นคำพูดและฉันรับบ่ได้อีหลี เพิ่นว่า ก็ต้องเข้าใจผู้ชายแหละ เขาบ่เคยมีลูก บอกเลย ยากที่จะรักลูกคุณ อย่าหวังและอย่าคิดว่าเขาจะรัก จากหัวอกคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ยามนั้นอยากมีลูกใหม่ เหลียวเบิ่งเหม็นฮอดขี้ลูกเก่า ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ปล่อยลายออกมาเยอะๆ จ้า พ่อหน้ามนคนงาม สองเต้าจะได้ไปอยู่ขอนแก่นไวๆ เพิ่นว่า โลกมักจะจูนคนที่เหมือนกันได้เจอกัน ส่วนคนที่ศีลไม่เสมอกันก็จะห่างกันเอง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ว่าน้องบิ๊กนิสัยผู้หญิงพูดเยอะ แต่นางไม่เคยว่าเรื่องพวกนี้ที่ดูมา เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มีคลิปไหนบ้างที่นางพูดเรื่องแบบนี้ให้เมีย ใครมีก็เอามาลงให้ดูบ้าง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ หรือถ้านางจะพูดก็ปกติไหม เพราะน้องบิ๊กเป็นคนสะอาดและทำเองได้ทุกอย่าง เรื่องลูกที่เราเห็นกัน ที่พูดไม่ได้เปรียบเทียบกัน เพราะบอกตรงๆ หาใครที่คู่ควรที่จะเอามาเปรียบเทียบกับน้องบิ๊กยากมาก คือพูดตรงๆ คนละชั้นเลย ก็ขอให้โชคดีอย่างที่คิดนะ สบายใจมากบอกตรงๆ ตอนนี้ที่น้องบิ๊กหลุดพ้นอย่างที่ไม่ต้องห่วงกับคำว่า ลมพัดหวน เพราะคนดีคู่ควรกับเส้นทางดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ แน่นอนนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมา ขนาดเริ่มต้น เพิ่นว่าเนาะ ขนาดขี้เริ่มรังเกียจจะเลี้ยงดูลูกเขาได้เหรอ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นางเหมาะกับผู้ชายแบบนี้ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าเด็กๆ เขาจะมีสัญชาตญาณค่ะ เจออะไรมาถือว่าเป็นวัคซีน เป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเข้มแข็ง แข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกาย ธรรมชาติจะสอนเองว่าใครรักจริงเมื่อเขาโตขึ้น เขาจะเลือกเองว่าที่ไหนมีความอบอุ่นกว่ากัน ให้เวลาพิสูจน์คน ขอให้โลกนี้ใจดีกับหนูทั้งสองนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่าดีแล้วที่เขาบ่นออกสื่อ พวกเราจะได้รู้นิสัยที่แท้จริง ไม่ต้องฟังใคร ได้ยินได้เห็นกับตาตนเอง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ล่าสุดผู้ชาย บ่นแล้วบอกว่าแพมเพิร์สเหม็นขี้มาก เพิ่งเอาไปทิ้งมา ทำไมต้องบ่นออกสื่อนะคะเนาะ ชาวเน็ตหลายคนต่างเอามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบ่นออกสื่อขนาดนี้น่าจะไม่แคร์ใครเลย เจอผู้ชายนิสัยแบบนี้เหนื่อยนะ ต้องรอดูว่าจะออกลายตอนไหน ดูคลิปที่ถ่ายที่ใส่เสื้อครอบครัวแทนที่จะขยับให้น้องเกียว เบียดน้องเฉย คนเป็นแม่แทนที่จะอุ้มลูกนั่งตัก งึดคัก ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อของลูกที่บอกรักเรากับลูกจริงเขาจะไม่พูดเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ แต่สำหรับนายคนนี้อะไรก็เหม็น ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เฮ้ย เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง ผู้ชายปากผู้หญิงเห็นและเอือม เอามาสอนตัวเองชัดๆ ต่อไปจะเจอเรื่อยๆจ้า ผู้ชายคนนี้ดูแล้วปากดี ไม่แคร์ใคร เชื่อมั่นตนเองแม้ไม่มีอะไรให้อวด พื้นฐานครอบครัวก็ยังไม่เท่าไหร่ นิสัยยังเด็ก จะให้มาอดทนกับลูกคนอื่น ซึ่งไม่ใช่ลูกตัวเองไม่ไหวเด้อ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์นะคะเนาะของชาวเน็ตเนาะ ซึ่งนะคะเพิ่นก็บอกว่า โอ้ย บ่ไหว เริ่มปล่อยออกลายมาเรื่อยๆแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็มีนะคะพี่น้องเอ้ย ข่าวลืออีกนะคะเนาะ ล่าสุดที่บอกว่าแพรวพราวท้อง 5 เดือน แพรวพราวก็ได้ออกมาเว้าแล้วเด้อพี่น้อง บอกว่า ล่าสุดข่าวลือว่าท้อง 5 สัปดาห์ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดี ขอบคุณที่ใส่ใจ ถ้าท้องจะรีบบอกทันทีเลยนะจ๊ะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพราะแฟนและปู่ย่าอยากมีอยู่แล้ว งือ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์แล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีสิดีใจหลาย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลังจากแพรวพราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ เอฟซีหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ความรักเป็นสิ่งสวยงามจะสมบูรณ์ได้ถ้ามีบุตรธิดา เป็นโซ่ทองคล้องใจ ขออวยพรให้สมหวัง เพิ่นว่า ขยันแต่งขยันแซะชีวิต หลงแสงแท้ๆ ตั้งใจทำงานหาเงิน ร่ำรวยไปหน้า นาริตะครอบครัว คือสิ่งสำคัญ ไปต่อจ้า แต่ก็มีชาวเน็ตตั้งคำถามค่ะพี่น้อง บอกว่าคือว่าเฮ็ดหมันตั้งแต่คลอดลูกคนที่สองแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ตั้งคำถามมาคือสิมีลูกอีกได้ เพิ่นว่า ชีวิตนี้อีกยาวนาน ใช่ค่ะ ตามติดชีวิตเขาอีกยาวนาน ว่าซั่นเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าแก้หมันได้ค่ะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่ามีข่าวลือว่าน้องท้องจ้า พวกเพจเอาไปปั่นจ้า น้องทำหมันจะท้องได้อย่างไรคะ ว่าซั่น เพิ่นว่ายังบ่ได้แก้หมันเลยนะคะ มีชาวเน็ตเอฟซีหลายคนเข้ามาตอบแทน คอมเมนต์ต่อมาว่าคันมีคือสิเป็นตาฮักขาวเนาะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าท้องอีหลี กะขอให้ท้องจริงๆ เพิ่นว่ายินดีนำ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แม่ๆ พี่ๆ FC ก็อยากเลี้ยงหลานแล้วค่ะ บอสรีบๆ มี เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า มีแน่ๆ อยากเห็นซันน้อยไปแก้หมันเดี๋ยวนี้ คงจะได้มีทันกัน เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าอยากเห็นหน้าหลานคนที่ 3 จ้า เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นจริงคือจะเป็นข่าวดีมากๆ ยินดีสุดๆ แต่ลูกสาวข่อยไปแก้หมันตอนไหน FC เฒ่าคือตามบ่ทัน เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข่าวนะคะเนาะ ข่าวลือว่าท้อง 5 สัปดาห์ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ท้องแล้ว หลายคนก็ข้องใจ เอ้า สิมาท้องได้จั่งใด คือว่าแพรวพราวไปเฮ็ดหมัน สิท้องตอนใดว่าซั่นค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ แพรวพราวก็เลยออกมาแก้ข่าวนะคะ ออกมาเว้าให้สู่พี่น้องได้ฟังกัน บอกว่า ล่าสุดข่าวลือว่าท้อง 5 เดือน ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็น่าจะเป็นข่าวดีว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ขอบคุณชาวเน็ต FC ที่ใส่ใจว่าเขาท้องว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ได้ออกมาบอกเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ว่าท้อง แต่บางคนก็บอกว่าบ่ท้อง เพราะฉะนั้นแล้วแพรวพราวออกมาประกาศชัดเจนแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็เสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยนะจ๊ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแน่ค่ะพี่น้อง พี่น้องมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้จั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เด้อ ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ